กำลังแยก มาม่า มีปลากระป๋อง มีไข่ ครับ <coughs> ตอนนี้กำลังเฉลี่ย มีอยู่สี่จุด จะไปอำเภอเดชอุดม อันนี้เป็นรอบแรก มันรอบแรกไหม หลายรอบแล้ว ก็เอาไปให้หลายหม่องหลายที่ แต่จุดใหญ่อยู่เดช กำลังคัดแยก เรียนกำลังทำงาน นี่เป็นหน่วยรับบริจาคสิ่งของคณะสงฆ์อำเภอศรีเมืองใหม่ จะเอาไปให้สถานที่อพยพอยู่ที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มันเท่าๆ กัน อย่าหลงลูกหลานเด้อ ห้ามหลง ถือเวลาถือไม้ ถือเทื่อละสี่โลด
นี่ นี่เราก็เริ่มเข้าใจ
โอ้ มีทยอยไป มีหลายแล้วก็ไป มีหลายแล้วก็ไป ถ้าไปเทื่อเดียวนี่เอาไปบ่เบิด ถ้ารอมื้ออื่นนี่หลายแฮง ทยอยไปเรื่อยๆ ทยอยไปเรื่อยๆ มันจะมีไข่ รอบนี้ไข่ 100 ถาด รอบนี้ไข่ 100 ถาด ตอนนี้จะเป็นข้าว เป็นข้าว มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งข้าวเจ้า กำลังแยกออกมาจะแบ่งสรรปันส่วนไปยังศูนย์อพยพ <coughs> นะ ก็จะมีการแบ่งเขตรับผิดชอบ อำเภอศรีเมืองใหม่รับผิดชอบอยู่สี่ศูนย์ อยู่ที่ตำบลตบหู อำเภอเดช จังหวัดอุบลมี 25 อำเภอ ก็รับผิดชอบกันไป ดูแลกันไป รับผิดชอบกันไป ดูแลกันไป โอเค วันนี้ญาติโยมเพิ่นก็ยังไปทำกิจกรรมวันพ่ออยู่ ว่าการอำเภอเพิ่นบ่ทันมาซอย แล้วแต่กิจกรรมเพิ่นมาซอยกัน ไอ้เนี่ยลูกเณรหลายอยู่วัดนี่ ลูกเณรเยอะ มันหลวงปู่สอบสีนี่พอดีมีสี่สอบ เอาไปลงเลย ลงเลย ลงเลย ตามสี ลงเลยลูกหละ สี่สอบ มันพอดีมีสีมันนะ นั่นล่ะ โอ้ พระเณรทำงานเอาบุญ ทำงานเอาบุญ มีของยังมาบนเบิด ไอ้อาหารสด อาหารสดน่าจะไปส่งมื้ออื่น มาบ่ทัน ว่าเปลี่ยนแผน ที่แรกว่าจะไป 30 เปลี่ยนแผนไปมื้ออื่น 29
ถุงใหญ่ๆ นะ
ใส่ไปนำลูกหลาน ใส่ไปนำ
ถุงใหญ่ๆ นี่บ่
ใส่ของไผของมันเด้อ
เออ นั่นน่ะ
ใส่กองไผกองมัน รับผิดชอบกองไผกองมัน
มา มา สี่คนเลย
เอาไปสี่คน คนละกอง
ปู่เอาเข้าอีกบัดนี้ ปู่ แล้วแต่ปู่สิกะว่าขอบนั้นที่ซ้ำกันก็เอาไป เอาไป ตามจุดมัน
เอามาไปฮะ เอาไปครับ
แม่น คัดออกมาสอบซ้ำๆ กัน แต่บ่เลือกข้าวเหนียวข้าวเจ้าดอก เพียงแต่มันสอบซ้ำๆ ซ้ำๆ กัน โอเค ที่
ไปสี่ก่อนนะ สี่ซะก่อน
การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ผู้เล็กผู้น้อย นี่ก็มาแค่ผู้เล็กผู้น้อย แต่มันก็เป็นของบักใหญ่ น้ำใจ น้ำใจคนไทยบ้านเฮาบ่ถิ่มกัน ว่าจะเป็นภัยต่างๆ น้ำท่วมก็ดี ก็ยังน้ำท่วมก็คงจะไปอีก พวกนี้เป็นยา เป็นยาปฏิชีวนะ ยาสามัญประจำบ้าน เป็นสบู่ยาสีฟันก็คงจะแยกท้ายๆ พวกนี้จะเป็น มีปลากระป๋อง ยังคงจะแยกท้ายๆ เราจะแยกเป็นส่วนข้าว ส่วนมาม่าก่อน ส่วนไข่
เออ มันเป็นถุง เกิน เกิน มันมาก็ได้ มันต้องมาปาก เอาไปถุงไหม
บัดนี้ก็รับผิดชอบกองไผกองมันลูกหลานเด้อ มัดแล้ว โอ้ น่าจะใส่รถหลายคันอยู่นี่ ส่วนนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะนำไปเฉพาะพวกเสื้อผ้าผ้าเช็ดตัวกัน ส่วนหมอนนี่เพิ่นว่าอยู่หม่องพักหม่องเซามีพอแล้ว ก็คงจะเก็บไว้ไปรอบหน้า ถ้ารอบหน้าเพิ่นขอมาก็คงจะเอาซุมนี้ไป พวกหมอน พวกสาด พวกผ้าห่ม ถ้าเป็นจังข่าวดีก็คงอีกบ่กี่วันก็ได้กลับบ้านละ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรล่ะ สิ่งของบรรเทาทุกข์ ก็มีพอสมควร ก็รับบริจาค 2 วัน คือวันที่ 27 28 27 28 ที่บริจาคผ่านมา 2 วัน ส่วนวันที่ 29 ที่จะเอามา ก็คงจะไปวันที่ 30 ก็คงจะไป 2 มื้อ ซึ่ง 29 ถึง 30 ถ้าสิหอบใส่รถมันสิบ่ได้คะกันนะ เอาสิละ ค่อยแยกเอา คะกัน มันจะดี มันจั่งสิได้ว่าผู้ใดมักรสใดก็
ได้ทุกรสเลย
ได้ทุกรส เอาทุกรส เอาทุกรส เอาทุกรสชาติ ก็สิได้ข่าวดีบ่จัก ก็สิห่อมากินเฮือนนะ ว่าถ้าแม่นแล้ว ถ้ากลับบ้านได้ ก็น่าจะกลับบ่ได้ดอก ช่วงมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ คาดว่า อันลูกหลาเจ้าบ่ต้องมัดคักปานนั้นลูกหลา มัดน้อยๆ ก็พอ ของเจ้า ของเจ้าไว้ต่างหาก อย่ามาปนหมู่ โอ้ย อยู่ฝั่งพุ้น มาฝั่งพี้บ่อย่างนี้ โอ้ย ได้กล่าวเลย
ถูกต้อง
ของไผของมันเด้ ปูเขาเรียบร้อยแล้ววะ ยังอยู่เนาะ ข้าวสารก่อนเยอะ ปูแยกแล้ว บาดนี้ปูกะทอนเด้อ ทอนลดจำนวนสอบนะ สอบใดมันน้อย เฮาก็ทอนใส่สอบมันใหญ่ ถ้าเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ทอนใส่กันก็ได้ เวลาอันเอาไปให้จะบ่เปลืองสอบ เอาเก็บไปใส่อีก อัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่ง